มากค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะไทยและสปป.ลาวค่ะมีพื้นที่ติดกันมีเพียงแม่น้ำกั้นกลางเชื่อมไทยในหลายจังหวัดทีเดียวความสัมพันธ์ยาวนานก่อให้เกิดความร่วมมือในการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวและเปิดใช้งานแล้ว4แห่งด้วยกันนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างแห่งที่5เชื่อมเมืองบึงกาฬและก็บริคำไซนะคะหลังเปิดใช้สะพานค่ะส่งผลให้ทั้งสองฝั่งมีการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการคมนาคมและการขนส่งที่สะดวกทั้งยังเชื่อมต่อไปยังประเทศอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงไปติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
รถบรรทุกสินค้าจำนวนมากที่เข้ามาทำพิธีการผ่านแดนข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1หนองคายเวียงจันทร์เพื่อส่งสินค้าไปยังสปป.ลาวเชื่อมต่อไปเวียดนามและจีนที่สะดวกรวดเร็วสร้างมูลค่าการค้าชายแดนไทยกับสปป.ลาวให้มีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆขณะที่ด่านศุลกากรหนองคายยังระบุว่าเมื่อย้อนหลังหลายปีที่ผ่านมามูลค่าการค้ารวมจุดนี้สูงหลายหมื่นล้านบาทไทยได้เปรียบดุลการค้าทุกปียังไม่รวมถึงการเดินทางไปท่องเที่ยวที่คึกคักไม่แพ้กัน
พี่มาอยู่หนองคายประมาณ 2527 ไม่มีสะพาน อันนี้จะบอกได้ชัดเลย ค้าขายกับลาวเนี่ยต้องไปทางเรือเท่านั้น พอมีสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่งมาเนี่ยมันก็จะเป็นการค้าชายแดนระหว่างสปป.ลาวกับหนองคาย คนกรุงเทพที่จะไปมีบ้างแต่ไม่เยอะเท่าปัจจุบัน ทีนี้พอมันเปิดกว้างขึ้นหลังจากนั้นมาอีกประมาณสัก10 กว่าปีเนี่ย คนที่เป็นโรงงานผู้ผลิต เขาก็เริ่มเข้าไปในลาว เพราะว่าลาวเขาก็พัฒนาพอมีสะพานเขาก็พัฒนาความเจริญเขาก็เยอะขึ้น
หลังเปิดใช้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1ส่งผลให้บรรยากาศในหนองคายคึกคักอย่างเห็นได้ชัดโรงแรมที่พักร้านค้าและร้านอาหารเกิดขึ้นจำนวนมากทำให้ชาวหนองคายมีอาชีพมีงานและมีเศรษฐกิจที่ดีจากการเดินทางของชาวสปป.ลาวข้ามสะพานมาจับจ่ายสินค้าและท่องเที่ยวในไทยแต่ละปีจำนวนไม่น้อย
แต่เดิมนี้ชาวหนองคายนะในกลุ่มอาชีพเนี่ยอาจจะไปทำงานที่อื่นแต่พอเปิดสะพานแล้วมันก็มีผู้คนมาเยือนมากขึ้นก็จะเกิดมีอาชีพเกิดมีรายได้ ทำให้ แรงงาน กลับคืนถิ่น แรงงานกลับคืนถิ่นครอบครัวได้อยู่กันพร้อมหน้านะคะมีความสุขลดปัญหาสังคม
ภายหลังการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 ประสบผลสำเร็จ จึงเกิดความร่วมมือกันของสองประเทศ ก่อสร้างสะพานมิตรภาพอีก 3 แห่ง แต่ละแห่งมีจุดเด่นในการเชื่อมโยงการค้าและการท่องเที่ยวแตกต่างกัน
หนองคายมีสะพาน บึงกาฬมีสะพาน เลยมีสะพาน เชียงของมีสะพาน มันก็จะอยู่ที่ว่าทางเชียงของกับหนองคายเนี่ยค่าใช้จ่ายตรงไหนถูก เพราะเส้นทางจุดหมายปลายทางมันที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นเป็นตัวเลือก มันก็อยู่ที่ความสะดวก สมมุติว่าเราอยู่อุดร แล้วเราจะต้องส่งหรืออยู่หนองคายเนี่ยแล้วเราต้องส่งของไปจีน เราจะต้องขับไปที่นู่นไหมเราก็ต้องออกที่นี่ เพราะฉะนั้นมันเป็นการเพิ่มช่องทางแล้วก็เพิ่มความสะดวก ให้กับในเรื่องของระบบโลจิสติก แล้วก็เรื่องของการค้าการลงทุนให้มันรวดเร็ว
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 มุกดาหารสวรรณเขต เป็นจุดเชื่อมการค้าการส่งออกไปยังเขตเศรษฐกิจพิเศษสวรรค์เซโน เชื่อมเส้นทางหมายเลข 9 เส้นทางเศรษฐกิจตามแนวตะวันออกตะวันตก สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นครพนมคำม่วน จุดเชื่อมต่อลำเลียงสินค้าจากไทยสู่ตลาดจีนตอนใต้ ที่มีระยะทางสั้นที่สุดบนเส้นทางหมายเลข 12 ต่อไปยังกรุงฮานอยเมืองหลวงของเวียดนาม และสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 เชียงของห้วยทราย เส้นทางค้าผ่านแดนไทยลาว เชื่อมต่อจีนตอนใต้ ล่าสุดกำลังก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซ คืบหน้าไปเกือบ60%สะพานทั้ง 5 แห่งมีจุดเด่นในการเชื่อมโยงการค้าการท่องเที่ยวที่แตกต่างกัน
ถามว่าทำไมต้องสร้างตรงนี้ได้เปรียบอะไรยังไงแบบไหนจากที่อื่น จุดตรงนี้ถ้าเราไปปากซันก็จะเป็นตรงกลางของประเทศ เป็นลาวตอนกลาง แล้วก็ไปเวียดนามก็เวียดนามตอนกลาง ไปจากนี่ไปถึงท่าเรือน้ำลึก เมืองวุ้งอ่างเนี่ยแค่ 276 กิโล สินค้าเราส่งออกเนี่ยไตรมาส 1 ปีที่ผ่านมาก็กระเถิบขึ้นเรื่อยๆ จากไตรมาสปีนี้ก็จาก 2,000 3,000 กว่าได้ 4,000 กว่า ถ้ามีสะพานนี้ปุ๊บ ไม่เกิน 2-3 ปี ผมว่ามันจะก้าวกระโดดขึ้นเป็นหลักหมื่นล้านทันที
การเปิดใช้สะพานมิตรภาพระหว่างไทยกับลาวในจุดเชื่อมแม่น้ำโขงในหลายจังหวัด ส่งผลให้มูลค่าการค้าในประเทศสูงขึ้นแบบก้าวกระโดด ขณะที่มูลค่าส่งออกผ่านด่านศุลกากรบึงกาฬช่วงที่ยังไม่เปิดใช้สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่ 5 อยู่ในระดับต่ำ จึงปฏิเสธไม่ได้ว่าการค้าชายแดนกับสปป.ลาวที่เพิ่มขึ้น ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการพัฒนาเส้นทางคมนาคมทางบกระหว่างไทยและสปป.ลาว โดยเฉพาะการขนส่งผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวทำให้แนวโน้มการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงเชื่อมไทยลาวเริ่มมีการวางแผนต่อจากนี้ในอีกหลายจุด ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพ เนชนกชยคำ ทีมข่าว NBT 11 ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดบึงกาฬ